ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะ เดี๋ยวรายชื่อนะคะ ครูก็แคปเอาไว้นะคะ ว่ามีใครบ้าง เดี๋ยวก็เช็คละนะคะ อ่ะ ทีนี้ในชั่วโมงที่แล้วให้ทำแบบฝึกหัดไป ถูกไหมคะ ถูกไหม อ่า เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรื่องของการปฏิสนธิกันนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆได้ดู เด็กๆพร้อมแล้ว หยิบสมุดขึ้นมา หยิบหนังสือเรียนขึ้นมา เปิดมาเรื่องการปฏิสนธินะคะ ของพืชดอก อืม หน้าที่เท่าไหร่วีโก้ อ่า เปิดหน้าที่สี่สิบเก้าขึ้นมาเลย เด็กๆทุกคน สิบเก้าขึ้นมา หยิบหนังสือขึ้นมาเลย เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะ ครูจะพูดถึงกระบวนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชนะคะ กระบวนการการสืบ อ่า โดยอาศัยเพศของพืชเนี่ย มันจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะเด็กๆ แน่นอนเลยในการสืบพันธุ์นะคะ มันจะต้องมีการถ่ายละอองอะไรลูก การถ่าย เออ การถ่ายละอองเรณู ซึ่งการถ่ายละอองเรณูคืออะไร การถ่ายละอองเรณูนะคะ จะเกิดขึ้นในพืชดอกเท่านั้น ในพืชดอกเท่านั้นนะคะ โดยที่เราจะรู้อยู่แล้วหน้าที่ของดอกนะ ก็จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเอง ดอกจะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ จำไว้นะ ดอกมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ การสืบพันธุ์ของพืชเนี่ย จะเริ่มต้นก็คือการถ่ายละอองเรณู ละอองเรณูของพืชจะมีลักษณะเป็นฝุ่นฝุ่น เป็นฝุ่นนะคะ เป็นเหมือนฝุ่นแป้งอะนะคะ อันนี้คือละอองเรณูของมัน ละอองเรณูจะอยู่บนยอดเกสรตัวผู้หรือยอดเกสรตัวเมียคะเด็กๆ ละอองเรณูอยู่ที่ยอดเกสรตัวผู้หรือยอดเกสรตัวเมียลูก อ่า ละอองเรณูจะอยู่ที่ปลายนะคะของยอดเกสรเพศผู้หรือเกสรตัวผู้ มันจะอยู่ในอับละอองเรณูที่เราเรียกว่าอับละอองเรณู อับละอองเรณูเมื่อมันแก่ตัวลงนะคะ มันจะเกิดการแตก มันจะแตกออกมาเลยนะคะ แตกออกมารอบทิศทางนั่นเอง พอมันแตกออกมารอบทิศทางนะคะ ก็จะทำให้มันเกิดการถ่ายละอองเรณูขึ้นมาได้นั่นเองค่ะเด็ก ทีนี้การถ่ายละอองเรณูนะคะ มันจะต้องเริ่มต้นก็คือละอองเรณูจะปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมีย ถ้าละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมียเมื่อไหร่ เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าการถ่ายละอองเรณูนั่นเองนะคะ เข้าใจไหมลูก ถ้าการที่ละอองเรณูไปตกบนยอดเกสรตัวเมียเมื่อไหร่ พอปลิวไปตกปุ๊บอะ เราจะเรียกว่าการถ่ายละอองเรณู ไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะ เป็นแค่การถ่ายละอองเรณูเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วไอ้ละอองเรณูเนี่ยที่มันแก่ตัวลงนะคะ มันก็จะอยู่ในอับละอองเรณูนั่นเองนะ อืม ที่เราบอกสงสัยว่า เอ้ย แล้วละอองเรณูมันมาจากไหน ละอองเรณูก็จะอยู่ในนะคะ เกสรเพศผู้ เมื่อมันเกิดการแก่ตัวนะคะ แก่ตัวลงนะคะ มันก็จะปริแล้วก็บิออกมานั่นเองนะ เดี๋ยวจะให้จดแต่ยังไม่จดตอนนี้ เดี๋ยวเราจะจดตรงท้ายคาบ ครูจะส่งไปในไลน์ อ่ะ ทีนี้การถ่ายละอองเรณูมันจะมีสองแบบ คือการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกันกับถ่ายละอองเรณูแบบข้ามอะไรลูก ข้ามดอกนะคะ เรามาดูการถ่ายละอองเรณูภายในดอกเดียวกันก่อน ถ้าเป็นการถ่ายละอองเรณูภายในดอกเดียวกัน จะเกิดขึ้นได้กับดอกสมบูรณ์เพศเท่านั้น ไฟดีนะ การถ่ายละอองเรณูนะคะ ในดอกเดียวกัน จะต้องเกิดขึ้นกับดอกสมบูรณ์เพศเท่านั้น ดอกสมบูรณ์เพศคืออะไร ก็คือดอกที่มีเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน อันเนี้ยเราจะมีการถ่ายละอองเรณูภายในดอกเดียวกัน ต่อมาการถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอก การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกคืออะไร การถ่ายละอองเรณูดอกคือมันคนละดอกกันเลยนะคะ อย่างดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองมีการโอนถ่ายละอองเรณูจากดอกที่หนึ่งปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมียของดอกที่สองแบบเนี้ย การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกสามารถเกิดขึ้นได้กับพืชที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ก็คือดอกที่มีเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน หรือเกิดขึ้นกับดอกไม่สมบูรณ์เพศ แต่ถ้าเป็นการถ่ายละอองเรณูแบบดอกเดียวกันอย่างเงี้ย พืชดอกไม่สมบูรณ์เพศจะไปถ่ายละอองเรณูไม่ได้ จะไปถ่ายละอองเรณูไม่ได้นะ อันนี้นะคือการถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่ะ ตรงนี้มีใครสงสัยไหม มีใครสงสัยไหม เด็กๆสงสัยไหมลูก สงสัยไหมคะ ถ้าไม่สงสัยเดี๋ยวไปอันต่อไปนะ แต่เดี๋ยวครูจะให้โจทย์ในท้ายชั่วโมง ท้ายชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมากัน โจทย์อันนี้เดี๋ยวครูจะตีกรอบไว้ให้นะคะ ใส่ลงในสมุดด้วย อืม นี่นะ โอเคไหม เดี๋ยวก่อน โอเค ต่อมานะคะ อันนี้เราจะพูดถึงการถ่ายละอองเรณูในอะไร ในอะไรลูก ในดอกอะไรคะ ในดอกเดียวกัน อืม การถ่ายละอองเรณูภายในดอกเดียวกัน จะต้องเกิดเฉพาะดอกสมบูรณ์อะไรเท่านั้น เมื่อกี้ที่ครูบอก เพศ ถ้าสมบูรณ์เพศคือต้องในหนึ่งดอกเนี่ย มีเกสรเพศผู้กับเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะ การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกก็คือละอองเรณูของดอกเดียวกันเนี่ยนะคะ มันจะค่อยๆปลิวนะคะ ไปตกบนยอดเกสรตัวอะไรลูก ยอด นี้นะคะ ปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมียนั่นเองนะ มันก็คือยังอยู่ในดอกเดียวกันน่ะ พวกเนี้ย เข้าใจยัง อันนี้เราเรียกว่าการถ่ายละอองเรณูแบบข้ามอะไรลูก เอ้ย แบบอะไรลูก แบบดอกเดียว ดอกเดียวกันนั่นเองนะ ตรงนี้งงไหม งงไหม อ่า ไม่งงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูการถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกบ้างนะ การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอก เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ ที่บอกว่ามันจะมีการถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกที่หนึ่งกับดอกที่อะไร ที่สองนั่นเอง อืม ทีนี้การถ่ายละอองเรณูแบบข้ามดอกนะคะ การถ่ายละอองเรณูเนี่ยมันจะต้องอาศัยตัวกลางถูกไหมลูก ถูกหรือไม่ถูก อะ จะอาศัยตัวกลางนะคะในการถ่ายละอองเรณูนะคะ ตัวกลางของการถ่ายละอองเรณูเนี่ยมีอะไรบ้างอะ มาเลย จับตาดูตัวนี้ไว้ ตัวนี้อะไร ผึ้ง สังเกตที่ขาของผึ้งกับตัวของผึ้ง ตัวของผึ้งทำไมมันมีไอ้สีเหลืองๆฝุ่นๆติดมา อะไรลูก มันคือละอองอะไรนั่นเอง เออ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเรามาขยายจริงๆอะ ตัวผึ้งเนี่ย มันจะมีละอองเวลาที่มันกินน้ำหวานน่ะ ผึ้งไม่ได้กินน้ำหวานแค่ดอกเดียว มันจะกินน้ำหวานหลายๆดอกใช่ปะ พอมันกินน้ำหวานดอกอะ เออ มันก็จะแบบว่าขาของผึ้งอะ หรือขาของแมลงทุกชนิดอะ ผีทรงผีเสื้ออะไรเงี้ย มันจะมีขนอยู่เว้ย มีขนอยู่ที่ขาของมันเนี่ย และไอ้ขนพวกเนี้ยก็ไปจับเอาละอองอะไรเข้ามาด้วย ละอองเรณู พอมันดอกที่หนึ่งมันก็ ข้ามไป เออ ดอกที่สองแบบเนี้ยนะคะ เออ มันก็ผสมเยอะแยะเลย เห็นตรงนี้ไหมเนี่ย เป็นก้อนสีเหลืองๆเนี่ย อะไรมัน เออ ละอองเรณูนั่นเอง ตัวมันเห็นไหม เปอะละอองเรณูเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้การสืบพันธุ์นะคะ หรือการถ่ายละอองเรณูเราบอกว่ามีแมลงชนิดต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว มีอะไรอีก มีลม ลมการสืบพันธุ์ยังไงอะ เด็กๆบอกครูทีดิ อ่า เก่งมาก ละอองเรณูมันก็จะปลิวนะคะ ไปตกยังยอดเกสรตัวอะไรนั่นเอง อ่า ตัวเมียนะคะ แล้วน้ำล่ะ น้ำอะ น้ำมันช่วยในการถ่ายละอองเรณูยังไงอะ เวลาฝนตกหรือน้ำเนี่ย มันก็ไปกระทบกับเกสรตัวอะไรลูก เกสรตัวเมีย เออ ตัวผู้ก็ได้ อ่า ตัวผู้ เสร็จแล้วละอองเรณูก็ไปตกบนยอดเกสรตัวอะไร ตัวเมียนั่นเองนะคะ เออ มนุษย์ มนุษย์ก็เหมือนกันนะ มนุษย์ เออ ใช่ นะคะ นกแมลงพวกนี้มีผลทั้งหมดเลย มีผลทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ให้จดอะไร เดี๋ยววงกลมไว้ จดแค่ตรงนี้พอ ไม่ต้องวาดรูปนะ อืม อ่ะ โอเค อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เรารู้การถ่ายละอองเรณูละ เราจะต้องมารู้ขั้นตอนของการปฏิสนธิ อืม การปฏิสนธิคืออะไร การปฏิสนธิก็คือต้องเป็นการที่นะคะ เอ่อ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ถึงจะมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในที่นี้ก็คือละอองอะไรนั่นเอง ละอองเรณูจะเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ หนูดูให้ดีนะ อันนี้เดี๋ยวครูอธิบายรอบหนึ่งนะ ละอองเรณูคืออันสีเหลืองๆ เห็นไหมที่ครูวง ละอองเรณู ฟังตามครูนะ ละอองเรณูพอมันปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวเมียละ บนยอดเกสรตัวเมียแล้วนะ ที่ยอดของเกสรตัวเมีย เราเคยกินใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเราไปกินดอกไม้แล้วเรารู้สึกหวาน เพราะที่ยอดเกสรตัวเมียมันจะมีน้ำหวานอยู่ ซึ่งไอ้น้ำหวานตรงเนี้ย ฟังครูให้ดีนะ น้ำหวานตรงเนี้ยเป็นอาหารของละอองเรณู <coughs> น้ำหวานนะเป็นอาหารของละอองเรณู เสร็จแล้วไอ้น้ำหวานตัวเนี้ยนะคะ เมื่อมัน เมื่อมันนะ ได้รับ ได้รับอาหาร ได้รับอะไรเสร็จแล้วอะ มันจะค่อยๆงอกหลอดยาวๆ ดูรูป ดูรูป ดูอยู่ไหม ละออง มันได้อาหารปุ๊บ มันจะค่อยๆงอกหลอดยาวๆ เห็นหลอดยาวๆไหม เห็นไหม เออ ไอ้หลอดยาวๆตรงเนี้ยนะคะ มันก็จะเข้าไปทิ่มหาเซลล์อะไรนั่นเอง เซลล์ไข่ เออ ถ้าไอ้หลอดยาวๆเนี่ยของละอองเรณูเนี่ย มันงอกจนไปทิ่มหาเซลล์ไข่แล้วเนี่ย ขั้นตอนเนี้ยเราเรียกว่าการปฏิอะไรลูก เออ นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิสนธิเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากอันดับแรกเลย ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรตัวอะไรก่อน ตัวเมีย แล้วละอองเรณูได้รับอาหารถูกไหมคะ ก็ค่อยๆงอกลงไป งอกหลอดนะคะ หลอดละอองนะคะ ไปหา ไปหาอะไร ไปหาเซลล์อะไร เซลล์อะไร ไข่ ก็ไปหา ไปผสมกับเซลล์ไข่ในรังไข่นั่นเอง อันนี้เรียกว่ารังไข่นะ ทีนี้พอพืชนะคะ สังเกตอยู่ว่าทำไมดอกไม้เนี่ย ทำไมมันเริ่มเหี่ยว ถ้ามันเหี่ยวแสดงว่ามันมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นแล้วนะ ดอกไม้เริ่มเหี่ยวมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งการปฏิสนธิก็จะทำให้เกิดผลหรือว่าผลของผลไม้นั่นเองนะคะ การปฏิสนธินะคะ มันจะมีรังไข่ หนูเห็นคำว่ารังไข่ไหม รังไข่คือบริเวณนี้นะคะ รังไข่คือบริเวณนี้นะคะ รังไข่นะคะ รังไข่เมื่อมีการปฏิสนธิแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปนะคะ ผสม พอผสมเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะนะคะ รังไข่จะเจริญเติบโตไปเป็นผลนะ ผลไม้อะที่เรากินอะมาจากรังไข่ ส่วนออวุ้น ออวุ้นคือไอเม็ดสี ดำๆพวกเนี้ยนะคะ ก็จะเจริญไปเป็นเมล็ดนั่นเอง เมล็ดของพืชนะ เมล็ดของพืชคือออวุลแต่ถ้ารังไข่ก็จะกลายมาเป็นอะไรนั่นเอง เป็นผลนะคะ นั้นหน้านี้ให้จดทั้งหน้าเลย วาดรูปแล้วจดทั้งหน้าด้วย วาดรูปแล้วจดทั้งหน้า ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยถ้ามันตัดอะไม่ต้องห่วงนะ ครูจะให้เข้าไปดูคลิปวิดีโอ เข้าใจไหมคะ แล้วก็จดพวกนี้ด้วย เข้าใจหรือไม่เข้าใจ อืม เดี๋ยวมาสามครูขอแคปก่อน อ่าโอเค จะได้ใครเข้าเรียนไม่เข้า